หน้าตาดีหน่อยเร็ว วันวันกันต่อกันแล้วกันครับ เอวขาวกับคนเรามีแก้วเอาอีกแล้วบักตัวตายในบ้านยัน คนอย่างเราเราไม่ลืมคือลางวัน ดื่มให้มันสาใจไม่เคยแพ้ เพราะว่าเขาเราไม่มีค่า คำสัญญาเคยแล้วป้าก็รักแท้ ผิดมาคนคนหอคนทั้งวันแห่ อีกละแค่ของเราขอทำลายจำลืมไม่ได้ไหมใครลืมพอโทรมาก่อนไม่จากบอกเลยใช่ไหม เพราะความจริงเจ้าที่ดูเราแค่ใจเงินเขาหลายอย่างไอ้คิวคนเดียว ใจ ไปมาขัดเอามาเด็กมายังที่หน้าคนแพ้แค่เขานอกจากเขาก็ไม่พูดจริงใจเรื่องให้มันเข้ามาสิให้ลงคือน้ำขอความจำที่มันทำให้ใจคนให้เริ่มคนจำน้องอย่าเคยจ้องว่าหัก ตายแค่เป็นปัญหาแค่กับพวกกูเขาเอาดีฮักของสดเหล่าขาวที่ลา ทำดีไม่ขึ้นว่าไอ้มันเงินให้หลุดโลกไปเลย วันน้องเขาเดินหอ แม่มาพอก็พลาดไปเลย ตัวเสียความเฉย เลยนี้มาไม่เมา ขอเมาเหล้า เกินอย่างพวง บอกตรงว่าต้องความช้ำที แก้วนี้แน่คนดีที่เคยชม สลองชัยวันเขาสุขสันต์อีกแก้วนั้นก็เผาความสุขลง ที่เหลืออีกสองสามคมจะดื่มไปคงเผาความเล่าลา บักตัวตายว่าเคยอายไผ่เบาตอนน้องเจ้าเข้าเวทีแต่งงานวันเขา ก็ทอแขนไอ้พวกเราแทนไปไปหมดวัน เราแก้วนี้ดื่มไว้พอให้ของทานอีกแก้วนั้นจะดื่มไปเลย
ละเสียงคนลือซากล่องทั่วทองทินดอกไทยแลน ว่าผลงานบ่มีถอยสูงขาดของดอกพันล้าน เจ้าภาพงานสถาจ้างสมราคาเพิ่นว่าว่า โจยงมานินนำพา พัฒนาเด้อบ่ยังแฟนฟังเจ้า ไปส่งเสริมดีละแฟนโอ้ย โอ้ ละนะ
จะเฝ้าบักลาให้ ได้ประกาศซะก่อน เออ รถ งอชอบ งอชอสี่เก้าหกหกซอยไปขยับรถแน่นะคะ รถมาล่ำปากไว้ <laughs> มันบอกขยับเพิ่นสิปล่อยลมเนี่ยว่าสั่น ป๊าดบักลา ใหญ่ขึ้นมานี่ตะพูรอรอ จะพูดตอเลาะแต่แรกก็น่ะลูก
รออยู่บอกครับแม่
รอละน้องลูกหลารอได้พ่อใหญ่สู
เอา แม่นบอกครับ
ตอนนี้นะ พ่อใหญ่นั่นไปตลาดทาแล้วไปลาดทาแล้วญาติหลานก็ได้กินขนมซะเด้เมื่อนี้ยายน่ะสิไปตลาดได้ลูก
โอ้ แม่นบอกครับ
อยากอีหยังสั่งเลยลูกแม่ป้าตัน บักลาอยากหยังลูก
ผมผมอยากกินขนมสั้นครับแม่
อยากกินขนมจัน บักลานี่ได้ลูกหลา
ผมอยากกินไนโตรดินครับแม่
บักลาอยากกินได้เลยได้เลยบักลานี่ได้ลูก
ผมอยากกินขนมครกครับ
ขนมครกบักลานี่ได้ลูก
ผมอยากกินดีโดครับแม่
ได้เลยได้เลยลูกแต่ว่าต้องฟังความเด็กถ้าหากว่าเห็นคนแปลกหน้าคนไปคนมาอย่าออกไปเด้อลูกหลานอย่าออกมาเว้าเด้อลูกหลาน
ครับครับ
ยายสิเฝ้าไปฟ้ามาเด้อลูกหลานเด้อป้าตันป้า
ฝากไปฝากมาด้วยยาย
จ้า
มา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 
อันมาเด็ก ไก่หอดไปเฮือนยาจอมสวนน่ะนะ
มามามา
โอ้ย
อ่ะ
ใช่
บ่ได้คือใส่เวลาเดินทางโดนจักหน่อยแท้
เอาไปลักไก่พ่อใหญ่ขางเฮียนบ่
โอ้ย
ดอกยางกูบ่ดีบ่จักมื้อนี้ เอาน่ะดิ
อยู่กันพร้อมหน้าพร้อม
ฮอดแล้วตัว เจ้าไปเอิ้นมันขนาดมีคนอยู่บ่
มันเสียงผู้ใด
มีไผอยู่บ่เนาะ
บ่แม่นเสียงเป็ดเทพบ่
ไล่หมาให้ได้เด้อล่ะ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลย
เอามีคนอยู่อยู่เป็นบ่
นี่แต่รุ่นเดียวกันกับมาดเอกเลยนี่
รุ่นเดียวกันแม่ อะไรตื่นเต้นกับว่ารุ่นเดียวกันกับเจ้า รุ่นล่อเผา
โอ้ย
ออกละ พากันอยู่อยู่บ่ลูก
โอ้ยบ่มีไผอยู่ดอก
เอา
เออป้าเฮาเมื่อสั่น
ว้า ไม่ไหวอยู่จังไหน
เขาต้องมาถามมันอยู่ว่ะ
รับมุกดีเนาะเจ้าเนาะ เอาละ พ่อกับแม่อยู่น้ำอยู่บ่ลูก
พ่อกับแม่บ่ให้บอกกับคนแปลกหน้าครับ
อ้าว พอเป็นหยังดอกพวกหน้าว่าเป็นคนแปลกหน้าพวกหน้าคนหน้าแปลกจักเอ๊ะ นี่ไปตาตาแพงเนี่ยอุ้ยตอพอแต่แปะตูหลูตีหลีเป็นตะยิกตาหยอกหน้ายิกหน้าหยอกหน้ายิกหน้าหยอกหน้ายิกหน้าหยอกเต๊ะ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 
หยอกน้ำเนี่ย
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขากลับไปฝันแล้วมันหยอกเจ้า จ้าพระเจ้าจริงจ้าแล้วพระเจ้าจริงจ้าแล้วพระเจ้าจริงจ้า จ้าแล้วพระเจ้าจริงจ้าแล้วพระเจ้าจริงจ้าแล้วพระเจ้าจริง
โอ้ย โอ้ย แม่นผู้ใดล่ะนี่
เออโอ้ยแต่คนรู้จักในล่ะว่าท่านสิมาถึงบ้านบ่ลูกล่ะพากันเฮ็ดอีหยังอยู่ฮะ
กำลังพากันหนึ่งเข่าถาพ่อกับแม่ครับ
หิว โอ้ยหนึ่งข่าวถามพ่อก็แม่
แม่น
พอดีเลยพ่อกับแม่บ่อยู่ว่าหันหน้าสวนมาเสร็จเลยย่างสวนกันก็พ่อกับแม่หมู่เจ้า
แม่นบ่ครับ
เพิ่นเลย ย่านลูกย่านเต้าหิวฝากขนมห่อบักใหญ่มาให้นี่
โอ้ ย
คุณน่ะ
ขนมปังปลาเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวแซ่บยังนี่พากันกินเด้อลูกหลานเด้อ
เก็บไปให้พ่อกับแม่เขากินน้ำ
ว้าย
เฮ้ย มาได้
เอา
พวกสูต้องกิน
กินก็กินสั่น
เห็นว่า
อุ้ยสมาหายเถอะเนาะ
เอาหยอกซื้อๆดอกเอาหยอกซื้อๆดอก
เพิ่น เพิ่นทำดาวเพิ่นมักจอกได้หน่อยคือหยังนี่
กินกินกิน
เฝ้ากินน้ำหมดได้อลูกหลานเด้อ เฝ้ากินแล้วก็เฝ้าตาย
เฮ้ยไว้ยังก่อครับ
เฝ้ากินแล้วก็เฝ้าไง
อ๋อ
เออ
กินลูกหลานกินกินแซ่บว่าแซ่บว่า
คือหยาบแท้
กินเนื้อหมดทุกคนเด้อมา
มันคือหยาบแท้
มันเดือกแล้วมันก็เลยยาว
ยาคือคนไทยนั่นแหละ
พากันกินเสร็จแล้วลูกหลานเด้อพอดีหน้ามีธุระสิไปทางนาใช่ไหม
อ๋อโอเคครับขอบคุณหลายๆนะครับ
โอ้ย ครับว่าเป็นอย่างว่าต้องขอบคุณหรอกลูก ตั้งใจเอามาให้เตรียมการมาอย่างดี <laughs> อย่างดอกกินหมดได้หรอล่ะเด้อ
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ แต่ว่า
สับเรียนแล้วงานเข้าบ้าน
หยาบเนี่ยจักหน่อย กินบ่
กินกินกลับไปรายงานทำไมอาคี ออกไปออกไปเร็วๆมา
แซ่บว่าแซ่บว่า
ในขณะนั้นผู้ฟังเอ๋ย ตามภาษาเด็กหน่อยเห็นขนมกะห่าวใส่ แบ่งกันกินคนละก่อนบ่มีหูเรื่องเล่า